อาคารที่เน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักสอดคล้องกับแนวคิดใด เส้นสายแนวนอนในงานสถาปัตยกรรมให้ความรู้สึกใดมากที่สุด ช่องเปิดขนาดใหญ่ทางทิศตะวันตกควรระวังเรื่องใดมากที่สุด อาคารในเขตร้อนชื้นควรมีหลังคาลักษณะใด การออกแบบทางลาดที่ดีควรคำนึงถึงสิ่งใดเป็นหลัก โครงสร้างใดเหมาะกับช่วงเสายาวมากที่สุด แสงธรรมชาติที่เหมาะกับพื้นที่ทำงานควรเป็นลักษณะใด การวางอาคารขนานทิศตะวันออกและทิศตะวันตกช่วยเรื่องใด พื้นที่ใดควรอยู่ใกล้ทางเข้าอาคารมากที่สุด การใช้วัสดุชนิดเดียวซ้ำๆส่งผลต่อภาพรวมอาคารอย่างไร จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ